น้องล่าครับ สมัยปีสองอ้วนก็อ้วน ดำก็ดำ
น้องล่านะครับ เมื่อก่อนเนี่ย ทุเรศมาก ตอนนี้นะอย่างกับนางฟ้า ผมอะอยากจะนอกใจแฟนแล้วก็ไปจีบเขาจริง ๆ เลย ว่าเอายังไงดี
ผมนี่ถึงกับยืนขึ้นเลยครับ
ก็ยืนขึ้นกันเลยไป
น้องล่าเนาะน้องล่านั่นสวย เดี๋ยวนี้จำแทบไม่ได้เลย สวยขึ้นเยอะมาก
ใช่ใช่เมื่อก่อนอะนะมาสั่งข้าวสั่งแต่พิเศษชอบกินแต่ของติดมันอะไรอย่างนั้นเลยครับ
กินทีก็สองจานป้านี่โอ้โห ดูเมื่อก่อนอ้วนดำเดี๋ยวนี้สวย
ไม่ไหวเลย โอ้ตอนนี้
จำแทบไม่ได้เหมือนนางงาม
น้องล่าเหรอ เมื่อก่อนนะ มาสั่งชาเย็นบอกเอาหวานหวานใส่น้ำตาลเยอะๆ เค้กนะกินทีหนึ่งสองสามชิ้น เดี๋ยวนี้ไม่รู้หายไปไหนไม่มาเลยนะ เห็นนางในเฟซนางสวยมากเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนเยอะมาก ไม่รู้นางไปทำอะไรหรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับนาง
โอ้ย วางก่อนนี่น้องคนนั้นนี่
ไข่สวยอย่างแรงนี่หวังเนี่ย
วันก่อนนี่ไปกินเหนียวไก่ทุกวันเลยไม่น่า
ไปซื้อเหนียวไก่ทุกวันเลยนี่ แล้วหวังนี่นะสวยจังแต่ก่อนทั้งอ้วนทั้งดำนี่ไม่ไหวเลยนี่
ช่วงนี้พูดได้คำเดียวเลย
สวย